ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาดูชมกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ก็จะยาวหน่อยนะ ก็มีหลายท่านเลยที่ทักเข้ามาว่านภัสสรตัวนี้ชอบทำไว้ให้ด้วย โอเค ผมจะเริ่มเสียบพรุ่งนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้จะได้กี่ต้นนะต้องดูว่ากิ่งจะมีเท่าไหร่นะครับผมก็ขอบคุณที่ทักทายเข้ามานะครับผมขอบคุณที่สุดเลยครับผมคืนนี้มีชมให้ดูอยู่สองคู่นะ ก็เอาแบบกันตรงๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ยังทำใหม่อยู่นะ ตัวนี้เนาะก็ดอกก็ดูเก๋ไก๋ดีนะครับผมดูสวยดีนะ ตัวนี้ก็โอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับผมใช้ได้ เดี๋ยวมาดูชมที่ไม่สวยนะ อันนี้เป็นตอฮอลแลนด์นะ เป็นตอฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่ตอฮอลแลนด์ลืมลืมไป ตัวนี้จะเป็นยักษ์ซาอุนะ น่าจะใช่นะ เนี่ย ผมว่าเออยักษ์ซาอุยักษ์ซาอุนะยักษ์ซาอุอันนี้ก็ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย น่าจะยักษ์ซาอุเหมือนกันนะ น่าจะยักษ์ซาอุนะที่ผมเอาตอเก่าๆมาทำแล้วก็ทำยากด้วย อันนี้เป็นไม้ที่ตอเก่าทำยากนะขาดการดูแลกิ่งออกมาประมาณนี้นะกิ่งไม่สมบูรณ์นะบอกว่าบอก <laughs> บอกก่อนนะคุณลุงคุณพี่ว่ากิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นชมพูหัสดีนะครับผมชมพูหัสดีอ่ากิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์นะแต่ว่าถ้าไปเลี้ยงให้ดีนะโอเค ถ้ากิ่งอวบกิ่งโตกิ่งกิ่งสมบูรณ์แล้วก็จะได้ดอกดูดอกที่สวยๆนะอันนี้เป็นชมพูหัสดีนะอันนี้จะสวยนะเวลาบานนะครับผมอีกต้นหนึ่งจะเป็นขาวสีวนนท์นะอันนี้เสียบขาวสีวนนท์เสียบขาวสีวนนท์เอาไว้นะครับผมเป็นตัวแบบนี้นะนี่ตัดทิ้งตัดทิ้งหมดว่าไม้เสียบไม่ติดนะตัดทิ้งเนี่ยเสียบไม่ติดอันนี้พูดตรงนะเสียบไม่ติดเพราะไม้มันอายุมากทำยากหน่อยหากท่านไหนอยากจะไปเลี้ยงเอานะคู่นี้ไปเลี้ยงดูแล้วก็เผื่อจะเอาไปทำแล้วสวยนะก็ก็แล้วแต่นะผมก็ยินดีที่จะให้ไปนะสองร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าส่งสองตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าส่งหากจะเอาไปลองลองทำลองเลี้ยงดูนะครับผมมาดูไม้ที่ต้นสวยต้นสวยที่ไม่ไม่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะเวลาเสียบเนี่ยผมบอกตรงนะว่าผมจะใช้ทั้งดอกชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วก็ดอกชั้นเดียวด้วย ดอกชั้นเดียว ผมเองก็ไม่มั่นใจหรอกว่าจะเป็นอะไรนะ บางครั้งดูใบก็ดูดูยากจังนะ ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ต่างกันแหละเพราะใบต่างกันนะต่างกันนะ อันนี้เป็นไม้ที่ผมทำแล้วก็ไม่ออกดอกเพราะไม้ไม่สมบูรณ์แล้วตัดทิ้งใจตัดกิ่งทิ้งเลยรอให้แตกฟอร์มใหม่ก็เลยยังไม่เห็นดอก เหมือนเดิมนะ ยังไม่มีดอกให้เห็นไม้คู่นี้ อันนี้เป็นโซเดนนะญี่ปุ่นทรงสูง สูงนะต้นโตๆนะหัวโตมากนะหัวโตมากเดี๋ยวดูดูไกลๆนะดูไกลๆโตขนาดนี้เลยนะครับผมขนาดนี้เลย คู่นี้ห้าร้อยคู่นี้สี่ร้อยแปดสิบบาทนะสี่ร้อยแปดสิบบาทฟรีค่าส่งนะครับผมคุณพี่ครับผมคุณลุงเนาะเผื่อจะชอบไม้แบบนี้ เอาไปดูดอกไม่รู้จะไปชั้นเดียวหรือว่าสองชั้นนะอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็ทำเป็นร้อยตัวเลย แล้วก็พยายามจะคัดไม้ให้เหลือน้อยที่สุดจะได้จำง่ายหน่อย เดี๋ยวคืนนี้ผมจะคีคลิปยาวๆมากเลยเกี่ยวกับตัวเองนะจะมานำเสนอตัวเองด้วยจะมาพูดเรื่องชวนชมและตัวผมเองนี่แหละนะว่ามาจากไหนและทำอะไรบ้างอยู่อย่างไรชีวิตเป็นแบบไหนแล้วก็เรื่องราวต่างๆอยากจะถ่ายทอดในคืนนี้นะครับผมอยากพูดคุย ก็ โอเคนะเดี๋ยวผมจะอาบน้ำก่อนค่อยคุยกันนะครับผม เจ้าของก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมแบบเป็นทางการครับผม ไม่ได้เจอนานแล้วคุณพี่ <laughs> คิดถึงผมบ้างไหมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณที่ยังอยู่กับผมขอบคุณที่อยู่กับผมขอบคุณมากครับผม ก็เป็นเรื่องซ้ำๆเบื่อๆมาที่อยากจะพูดแล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ใน ในใจมานานเนาะก็ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วก็หลายครั้งด้วย ก็วันนี้ก็ คิดดีนะว่าจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะพูด ก็มีคำถามเข้ามาด้วยว่า เป็นคนจังหวัดอะไรครับผมผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับผมอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยครับผมจังหวัดศรีสะเกษเนาะอยู่ตำบลตาเกียรติยศเปื่อยเนาะก็มีหลายท่านเคยมาที่บ้านผมแล้วเนาะก็เป็นบ้านหลังเล็กๆที่ปลูกชวนชมครับผมที่ทำชวนชม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณยังที่ยังให้โอกาสผมในการทำงานครับผม อ่าสำหรับงานที่ส่งให้ทำเนาะก็ ยังส่งไม่ได้ก็มีนะครับผมก็เป็นมาที่ก็ทำอยู่ทุกวันนะไม่ใช่ไม่ทำ บางครั้งก็จะทำได้ยากบ้างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผม หากยังอยู่กับผมนะหลังจากคืนนี้แล้ว ก็จะให้ดูทุกต้นที่บ้านที่มีนะครับผมว่าทำแบบไหนอะไรบ้างอะไร ยังไงนะครับผม แล้วก็ ผมเองก็เคยพูดหลายครั้งว่าการทำงานทุกอย่างก็จะทำเพื่อตัวเอง ผมเองก็จะทำเพื่อตัวเองและเพื่อครอบครัวเป็น เป็นเป็นหลักนะอันนี้ขอพูดตรงๆเนาะ หากคำพูดบางคำอาจจะไม่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่ไม่น่าไม่น่าพูดเนาะก็กราบขอโทษด้วยครับผม อาจจะมีสิบท่านรับฟังหลังจากคืนนี้เนาะหลังจากที่ผมพูดเสร็จ อาจจะมีสิบท่านจะมีสามท่านอาจจะจะชอบอีกห้าท่านอาจจะบอกว่าไม่ชอบและอีกสองท่านอาจจะรู้สึกเฉยๆและอีกหนึ่งท่านอาจจะบอกว่าแล้วแต่เนาะ ก็ผมเองก็จะ มีญาติพี่น้องมีพี่น้องด้วยกันสามคนนะครับผมผมมีพี่สาวคนหนึ่งพี่สาวก็จะไปอยู่กับแฟนบ้านแฟนแล้วก็แฟนของ อ่าหรือพี่เขยเนาะก็ได้เสียไปได้สามปีแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งน้องสาวก็ไปอยู่ที่บ้านแฟนครับผมผมก็อยู่ที่บ้านกับพ่อและแม่ครับผมชีวิตครับผม ประวัติในการทำงานก็ เคยทำงานมาทุกอย่างนะ เคยเป็นนักมวยด้วยเคยชกมวยด้วยนะเห็นแบบนี้แล้วก็ เคยทำงานอยู่ที่บริษัท แล้วก็ เคยทำงานให้บริษัทนะเป็นเวลาถึงสิบปีเลยครับผม เคยเป็น เรียกว่าช่างนะเป็นนายช่างของบริษัท ผมเคยไปบ้านคุณลุงด้วยคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยคุณพี่ด้วยแล้วก็เพื่อนด้วยน้องๆด้วย ผมเดินทาง ผมว่าน่าจะครบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับผม ในสมัยที่ทำงานให้บริษัทจากการไปส่งเนาะไปส่งงานไปงานไปส่งไป present งานด้วยไปนู่นไปนี่ ทุกจังหวัดในประเทศไทยเขาก็คุ้นชื่อมากนะคุ้นอำเภอที่ท่านส่งมาโอ้ที่อยู่ตรงนี้อำเภอนี้ คุ้นนะครับผมคุ้นเพราะว่าผมไปทำงานเกี่ยวกับในระบบของหน่วยงานราชการ นะครับผม ก็ ทุกวันนี้ก็ทำงาน ก็ใช้ทำงานทุกวันนี้ก็เป็นลูกจ้างผมทำงานเป็นลูกจ้างนะครับผมลูกจ้าง ก็ไม่ค่อยมีเวลาออกมาพูดคุยไม่ค่อยมีเวลาที่จะตอบนะก็มีหลายท่านทักทายเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็ทักทายไปแล้วคุณพี่เนาะ ก็อาจจะตอบช้านะผมก็ไปทำงานถึงกลับมาก็ต้องทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ก่อนจะได้มาตอบนะผมก็กราบขอโทษกับความล่าช้ามากๆครับผม วันๆก็จนๆก็มีเท่าที่มีนะผมก็ไม่ได้ทำมากอะไรแล้วก็ ยังไม่ไม่สวยพอด้วย ก็มีคำถามโน่นนี่นั่นนะก็ขอตอบเป็นบางถามแล้วคำบางคำถามก็แล้วกันนะคุณพี่เนาะ ตัวเองทำงานนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะก็แล้วแต่ที่บอกแล้วนะว่าแล้วแต่ นะแล้วแต่นะ คือทำเพื่อตัวเองเริ่มต้นจริงๆนะครับผม ผมก็ทำประชมมา ยี่สิบ ปีนะ ทำมาเล่นผมก็เล่นแล้วก็วันหนึ่งหวังว่าจะทำจริงๆเป็นจริงอ่าเป็นแบบจริงๆจังๆนะ ก็จนได้ทำมาเป็นแบบจริงๆจังในสามปีนะสามปีอ่าปีที่สามอยากเข้าปีที่สี่ที่ผมเริ่มทำมาแบบจริงจัง ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทุกท่าน ก็ขอบพระคุณมากที่สุดครับผม ผมเองทำงานที่บอกว่าทำงานทำงานเพื่อตัวเองนะ ผม ทุกวันนี้ก็มีมีพ่อนะมีพ่ออยู่ด้วยมีแม่อยู่ด้วย ผมเคยมีพ่อท่านหนึ่ง ในครั้งนั้นนะก็เป็นเวลาร่วมมา ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปี ที่ผมตามหาท่านจนเจอครับผม ผม เคยกราบ ท่าน ขออนุญาตเรียกว่าท่านนะเพราะว่าทุกวันนี้ท่านบวชแล้วเนาะ ก็ตอนนั้นผมเจอเจอท่านนะก็ยัง ยังเป็นหนุ่มนี่แหละนะเจอท่านตอนนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็ไม่รู้ว่าผมไปถูกใจยังไงก็ไม่รู้นะ ก็นั่งดื่มด้วยกันนิดหน่อยนะ ผมก็ยังไม่มีครบถ้วนผมก็ก้มลงขอกราบท่านเป็นพ่อเรียกท่านว่าพ่อท่านผมและผมเป็นลูกชายคนของท่าน เรื่องราวชีวิต ก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้นนะ ที่ผม อ่าเริ่มจากตรงนั้นตรงนั้นแหละเรื่องราวชีวิตต่างๆ จนผมได้มาทำชวนชมทุกวันนี้ ก็ คือ ท่านก็จะมากับลูกสาวนะจริงๆ ก็ต้องเหมือนกับน้องสาวของคนหนึ่งนะเหมือนกับน้องสาวของคนหนึ่ง ยังเล็กอยู่นะครับก็นั่งรอพ่อนั่งรอคุณพ่ออยู่ในรถเนาะหลังจากเริ่มเรียน ผมก็ไปส่ง คุณพ่อพอดีส่งพ่อขึ้นรถกลับบ้านพอดีก็เจอน้องเขา เป็นความความซื่อสัตย์นะที่จะพูดให้ฟังว่าก็อาจจะรู้สึกแบบรำคาญไหม ก็ หลังจากหลังจากวันนั้นนะก็ไม่รู้เป็นไรนะผมก็ยังคิดถึงพ่อคิดถึงพ่อก็ยังจดจำวันนั้นวันที่ผมกราบท่าน อยากเจอท่านมากๆที่สุดก็พยายามตามหานะพยายาม พยายามพยายามนะว่าท่านอยู่ตรงไหน ก็รู้นะว่าบ้านอยู่ไหนก็พยายามไปแต่ไม่เจอนะก็ ก็รู้สึกอายด้วย จนในสุดในที่สุดผมก็ได้เจอพ่อ ท่านก็เข้ามา ได้มาพูดคุยกับผมได้เจอท่านได้โทรเข้ามา ก็ก็ถือว่าเป็นโชค เป็นบุญของผมที่ยังได้เจอท่านที่ผมรอคอยมาตั้งยี่สิบกว่าปี ผมทำงานผมก็ทำเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็ทำเพื่อสังคมก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอาคอยช่วยเหลือ ในด้านของเกี่ยวกับสังคม ก็เชิญชม จะเริ่มจากตรงนั้นนะครับเริ่มจากตรงนั้น ออกมาทำงานทำช่อง เพื่อจะหาพ่อด้วยและก็จะนำเสนองานที่ตัวเองทำที่ตัวเองรักด้วย พยายามทำงานพยายาม จนในที่สุดก็มี ผลการตอบรับจาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่เข้ามามากมาย สำหรับผมเป็นสิ่งที่มากมายมากๆนะครับที่ที่ให้ความ ตอบรับเข้ามา งานที่ยังทำไม่เสร็จ ที่ยังค้างก็มีนะผมมีเยอะไม่ใช่ไม่มีนะไม่มีนะมีเยอะด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูให้หมดนะครับผมก็มีตัวที่งานทำง่ายด้วยทำยากด้วย ชวนชมจะทำด้วยตัวเอง พ่อผมเคยบอกว่าท่านเคยบอกเนาะ พ่อท่านที่บวชแล้วเนาะท่านบอกว่าก็เรียกคุณพ่อนะหลวงพ่อสิต้องเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อ เราจะทำอะไรทุกอย่างต้องทำเพื่อตัวเราเอง ท่านจะสอนผมมาเสมอว่าผมก็จะจำขึ้นใจว่าคำสอนของพ่อ จงทำทุกอย่างด้วยตัวเองและจงทำด้วย ความซื่อสัตย์ความขยันความหมั่นเพียร จงทำด้วยความตั้งใจ และจงซื่อสัตย์นะครับผมเป็นสิ่งที่ผมยึดถือมาปัจจุบัน แต่ว่าบางงานก็บางตัวก็ยังทำไม่ได้นะ <laughs> เป็นไงครับผมก็ช่วยช่วยผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูนะได้ดู หลังจากที่ทำงานให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะที่ผมได้เจอคุณพ่อแล้วได้เจอทุกอย่างทุกสิ่ง แล้วก็ได้เจอน้องสาว ที่รอคอยมายี่สิบปีครับผม รู้ไหมว่าน้องสาวคนที่ผมรอคอย อยู่ๆเธอก็พรวดเข้ามา มาทำงานที่เดียวกับผมที่ผมทำนั่นแหละครับผม มาอยู่ ใกล้ๆผมเองไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ห่างไปไหนเลยอยู่ใกล้ๆผม ก็ผมไม่นึกว่าสิ่งที่ผมตามหา ต้องยี่สิบกว่าปี วันหนึ่งผมก็ได้พบเจอครับผมโดยที่ไม่ต้องไปตามหาเพราะว่า อาจจะ เป็นเพราะบุญหรือว่าอะไร ที่เคยสร้างมาก็ไม่รู้นะที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม การทำงานในชมก็ มันก็มีมีอุปสรรคบ้างนะ ก็มีเรื่องง่ายเรื่องยากด้วย บางครั้งผมจะพูดไม่ปฏิปต่อนะ <laughs> ผมก็จะลืมกันนะเอ๊ะ เราพูดอะไรไปบ้างเนี่ยก็ลืมลืมนะลืมบ้างก็ลืมบ้างนะ ก็โอเคนะโอเคก็โอเคไหมเนี่ย <coughs> ผมรู้สึกว่าจะพูดแล้วเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรไปเนี่ย โอเคนะขอบคุณทุกท่านแล้วกันมันจะยาวไปแล้วนะคุณพี่ก็มีชมอยู่ก็ได้ฟังเรื่องราวผมแล้วก็ ไม่รับก็ได้นะรับก็ได้นะรับชมแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะจะพาดูไปชมเพื่อว่า ไม่ต้องบอกว่าแต่งตัวดีไหมวันนี้ เขินเองเหมือนกัน อยากเราแต่งตัวให้มันเป็นทางการบ้างมาให้เป็นทางการบ้าง อันนี้มันเป็น เคยปากแตกอีสานนะเคยปากแตกแบบเคยเกิดอุบัติเหตุนะตรงนี้มัน <laughs> มันแตก <laughs> ริมฝีปากก็อย่าไปก้อนเนื้อตรงนี้อ่ะ <laughs> ดูหน้าเตะไหม <laughs> ดูหน้าเตะไหมโอเคนะโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณคุณพี่ขอบคุณสำหรับความรู้ต่างๆที่มอบให้ผมทุกวันนะครับผมขอบคุณเรื่องราวต่างๆขอบคุณภาพตลกและก็มุกฮาๆเพลงเพราะๆด้วยขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ต้นทุนที่สำคัญที่สุดที่ผมได้รับ ก็คือกำลังใจครับผม หากไม่มีกำลังใจแล้วไม่มีวันที่จะได้เดินต่อครับผมเป็นต้นทุนที่ดีเยี่ยมที่สุดนะครับผม ก็ทุกท่าน อาจจะไม่เคยได้พบหน้าไม่เคยได้คุ้นเคยกันเนาะก็ หลายท่านมากๆที่มีเมตตากับผมคอยช่วยเหลือเหลือผมในทุกด้านก็กราบขอบคุณมากที่สุดเลยครับผมขอบคุณยิ่งครับผม ก็ เห็นไหมอย่าลืมคำพูดตัวเองนะคุณป้า นะคุณลุงนะคุณน้าคุณน้าคุณน้าคุณพี่ด้วยจะบอกว่าคุณน้าไหมบ้านเดียวของไหมอีสานเนาะก็จอดอีสานบ้านเดียวของไหนเคยบอกในภาษาอีสานบ้านเดียวของผมบอกอีสานไม่ค่อยเก่งหรอก เป็นคนบอกไฟบอกภาษาบ้านเดียวของแต่ก่อนไปเฮ็ดงานอยู่ในในตัวจังหวัดในตัวเมืองในนะโบราณที่ไปส่งงานบ่ค่อยบอกอีสานหรอก บ่ค่อยบอกอีสานเอาผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณที่สุดเลยขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมจะนานมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ